ทีมงานเฮาก็สิสิจี้และทาบ่น้อยมาพร้อมทุกคนเลย ว้าจะเห็นกีฬา เป็นเลย
หอม นางสวรรค์
นางชวัน ตับหวาน ก็กระซื้อ ทักทายสบายดี มันนี่เป็นช่วงเช้าๆอยู่ทุกคนเลย เอาสิออกไปหาลาดเช้าก่อน เมื่อคืนนี้ก็ไปการกันยังไม่ได้ยังทุกคนเลย แต่ทีมงานได้ได้เมื่อคืนนี้ได้เห็นตัวนึง เอาสิออกไปหายิงช่วงเช้าๆนี่ ไปติดตามมันกันนะว่าสิมานบ่นะ เฮาก็สิเลาะไปทางนี้ทุกคนเลย ทางลงนะ เฮาสิอ้อมไปทางน้ำสร้างนี่ไปหา นี่นะ พาทุกคนเบิ่งน้ำสร้างผม น้ำที่เฮากินกันทุกคนเลยเฮาใช้น้ำอยู่นี่ละ เฮาสิออกไปหายิงทางนี้ เราโหยขึ้นไปใช้กกระบอกนะ ทางนี้จังหวัดสายทุกคนเส้นนี้ มีห้างเขาอีกทุกคนเลย หัวห้างผู้ใดนะ อาจจะเป็นเห็ดดักยิงหมูนะ เราก็เดินทางมาเลยทุกคนเลย ตามมันกันนะ ว่าเป็นจังได เดินทางนี่ก็ ยังบ่พอยังทุกคน ทางไปก็ ให้หัก นกทุนตกละถูกละยิงนกมากิน นี่มาเลยหัวนกเอียงทุกคนเลย เอาไปลุ้นต่อทุกคนเลย เราจะความโหยนี่ไปทุกคนเลย เราอ้อมไปทางนั้น เสียงน้ำก็ น้ำไหลซอกๆอยู่ กระแตว นี่ก็เล่นตกทุกคนเลย เรียบร้อย สองแล้วทุกคนเลยสองแต้มละ หากินกะบ่ฮู้ว่าอิหยังนะ ขวางหน้าจัดเบิด ติดตามมันนี้ทุกคนเลยว่าสิมานบ่นะ คอยกะกลับไปบ่อนนะบัดนี้นะสวายแล้วทุกคนเลย กลับไปหาข้าวก่อน จนทีมงานกะ หมูเพิ่นมาหรือยังนะ อืมมามอนมาแล้วทุกคนเลย จูนมีทันมาเปล่า
ยัง
มาคนหนึ่ง มาหมอนเป็นหนึ่งเข้าอยู่ทุกคนเลยเพราะว่า นี่ก็เริ่มเริ่มสายแล้ว แต่ถ้าลุ้นว่าบ่ต้นกับบ่น้อยเพิ่นสิมานบ่นะเพิ่นยังบ่มาอยู่
ยิ่ง
นะทุกคน
ไป
ได้ชำนี้แหละคอยกะ นอนโบบ นก มาละมอนเพิ่นมาก่อนแต่บ่ต้นเพิ่นหากมาเนี่ย ได้เมยเพิ่นว่ามื้อนี้นะ
หวานยิ่งลึก
<laughs> มา มีถือเพิ่นว่ามามานมื้อนี้ วันนี้ค่อยไปบ่ได้มานอนแต่โดนทุกคนในวันนี้ ตั้งแต่ ชุดกับไผกับอันชุดได้หมู่ทุกคนเลย ได้หมู่แต่ปีที่แล้วกับเขาเกต ปีนี้กลับมานอนอีกแล้วนี่ กลับมากับมานโลดเมื่อคืนนี้ ในพานเราได้เห็น
ผมเรียกกันเยอะมากนะ
ทีมงานนะก็จี้หนู หนูเมื่อคืนนี้ทุกคนเลยไปการกับน้อยได้หนูตัวหนึ่ง ทีมงานเราก็สิสิจี้และทาบ่น้อยมาพร้อมทุกคนเลยมานที่ชุดได้หมดนี่นะ เพราะนกเลิงได้ครั้งแรกอันใด นกโลด เพิ่นมาที่เห็นพร้อม ไปตาก่อนหมู่เนาะ มาได้หอยเลย
ไปกระโตไปห้องรองพิโลอะไรไม่มีทางไป คืน ลกลกไปทางนั้นแบบ
น้ำลายบ่ มื้อนี้อากาศครึมๆนะทุกคนเลย อากาศเพราะว่าเมื่อคืนนี้ฝนตก แต่เมื่อเช้านี่ก็ฝนลงเม็ดอยู่ได้
นะทำมันหนังนั้น
หาคำก่อน
น้ำหมอนี่ ได้กับจี้เลยแหละจี้เฮง
มันมาบ่นาน
มันเลย ต้นเพชรจี้ไม้โพด
ว้าจะเห็นกีฬา
อยู่ยิงเข้าได้นะ
นุ่ยโน่
วัดอันมันแห้งมันไปกินบ่เฮ้ย
ก็ได้กิน นี่ก็โหในกินในมัน
น้ำนี่กินกันนะมันจุ่ม อ๋อตัวลอยมันมวยมันกินเนาะ ยังมีหมูที่ได้เห็นนี่นะ เขาดูนันใดเรื่องใด ดูได้หลายโตจากโคกหนึ่งอ่ะ ก็เห็นเธอละโตอย่างเงี้ย
เออ
เขา เพิ่มน้ำมาไล่บ่
นะ
ไล่อยู่หน้าเขานะ
ได้ขึ้นเขาก็ได้ขึ้นละโต
เชื่อคุณนะวะ
กินมือ
บีเวอร์ผมเมยฮะ
เอ้ากินเบอร์
นี่ เบอร์เพื่อนเบอร์เฉยเบอร์มาเมย
เอ้ากินคนก็กินอยู่มือ
ใช่มันน่าใช่มันกะ มาเราบีเห็ดนั่นสิ
เฮ็ดเหรอ
บีเห็ดกิ๊กๆมาทีดีบ่เห็ดนั่นเลยบ่
จับมันก็อ้อ กินเชื่อนั่นมาแล้วเอา ไปกินข้างใน
ชีสมาแล้วออกข้างใน
แม่งแม่งก็เบิกอะ
เห็นแล้ว
หอม
นางชวัน
นางชวัน อ่าหัวต้นนางเต็ง นางอีเห็นนะทุกคน ทีมงานเขาจัดนะผมหิวข้าวแห้งนะ ขี้งอเขากินดูคอยได้
นี่แหละ ว่างเอาหมูแรง
อืม
ชื่อว่านั่งนะ
กี่เดียวนะ
อืม
เพื่อไปกินน่ะเสียใจ
มีพักงั้นมะม่อนนะกินเปรี้ยวมันหมดแล้วทุกคนเลยนั่นนี่เลย
กินแล้วตะวันนะ
ตะวันน้ำมอนกล้าบ่มอน
ก็
อ่าลองดู
อืมเป็นป้าเลย
อื่นเถิด
มันก็เป็นมาเด้อปัน
ตับหวาน ก็กระสือได้เลย พอแล้วไว้แกง
นั่น
ไม่กินหมดได้นะ
เอามากินเชื่อโคกินก่อน
พอต้น <laughs> ตำแจ่ว <laughs> ตำมักพริกใช่โคเห็นดูได้มึงเนี่ยโคกปุ่นนะเสียงกลงกงกงกงใช่ไหม <laughs> ทำกระโลงควายเลย <laughs> กลงกงกงกง
ท่านสมัยที่ธรรมชาติ
อืม
อยู่กับธรรมชาติเครื่องใช้ธรรมชาติทั้งหมด
<laughs> <laughs> บาลมอนไปกะพักอยู่ หาสิโคแซ่บๆกินมันนะ มันได้ทุกคนเลยยามนี้นะ ก็จะเต็มหม้อ ทีมงานเราเยอะเกาแห้งเขาเฮ็ดหลายๆทุกคนเลย ชวนขาเขาก็ไปปิ้งชำลาไว้ มาละมอนเพิ่นโชว์สีมือได้มื้อนี้ทุกคนเลย จนจะเต็มหม้อโป้
จังมันเป็นเรื่อยๆนะ
<laughs> ลายเลย เป็นงานไปอิ่มมันเฮ็ดหลายๆเพิ่นว่า ใกล้สิสุกละ เพราะว่ามันพดแล้วทุกคนเลย
ชุกบ่แดงอยู่ โถ้ยเด้
โอ้ยสุกแล้วทุกคนเลย
โถ้ยอันนี้บ่
นี่ก็ปิ้งขามันทีมงานนะปิ้งไว้ เมื่อกินอยู่บ้านนะปิ้งชำลาไว้ นี่ก็สิได้พากันหาข้าววันให้ปรุงแล้วก็
กินข้าวน้ำเดียวกันนี่ เท่มันกระชามนี่แล้วเนาะ
อืม อืม โอ้ย
ทุกคน เชื่อกระชามแล้วได้ ทีมงานเอากลับไปให้เจ้าผู้เจ้าพามันกินก้อนจึงได้หากินมานะ
ว่าจะเขากินข้าวน้ำลูกน้ำลายกินข้าวเช้าอ่าอันกินก็มีผู้ลายได้อบเห็นน้อยตัวนึงก็มาหากินก็มาอยู่สี่คนแล้วไทยก็นึกก็เขาอยู่ดีมีแห้งได้หากินก็เขาตบหู ตบหา
มาทุกคนมา ทำทีมงานมาใจ
มียาวเป็นมียาว มันจะจืดเนาะ
เอาได้ยำนั้นเลยจ้ะ ย่างอยู่ข้าขยาดนี่
สมผลเนาะ
ตกแห้งกว่า
คุณตู้เลยนะ
เดี๋ยวมาว่านนี่มีตกมันยังตก มีตกแห้งมีตก
ตกอีกใหม่ๆเนี่ยมึงวะ
เนี่ยก็หอยใหม่มา
แล้วท่านไหน
เช้ามันจะเห็น
มือแรกนะ มันตกใหญ่ห้อยไม้มันหาดานหาก็
มันริบแล้วมันมันแซ่บนะ
หมูกับลูกมันก็แม่ หมูมันพอเขาคิดเนี่ย อันนี้ก็ ไข่มันขาด
มันเลอะแล้วบัดนี้โอ้ แซ่บๆเดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงนี้มันเห็นกันละ กินทะเลอิ่มทำไข่น้อยมาล่ะเงี้ยๆเงี้ยๆล่ะ ความมัน
เหลือมันตัวละ
มันตกจังมือ มันกูเมื่อยอ่ะ นี่ก็พอ
ก็หลาย เริ่มไม่เธอพอนะ
มันชื่อจังหวะอันนี้ เอาไปมันขึ้นขึ้นอิ่มลงแล้ว
แล้วมันหาเราแรง ชั่วโมง ตอนนี้ก็ได้กินข้าวยาละทุกคนเลยจะได้พักผ่อน ช่วยทีมงานนะก็โคโคปิ้งอันนั้นนะ ปิ้งเห็นแล้วก็ปิ้งหนู นี่ ทีมงานนะก็ เป็นปิ้งหนูแล้วก็นกแล้วก็เล่น แล้วก็เห็นขาเห็นนั่น ส่วนมามอดมันก็จีกระปูอยู่
กับผู้ค่ายการมากขึ้นนี่นะเนี่ย
มามอดมันเป็นการได้กระปูสามตัว น้ำลายทุกคนเลย กระปูมันก็เลยมาออก นอนพักผ่อนทีมงานกัน สันคลิปนี้ค่อยก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนทุกคนเลย เอาไว้คลิปหน้าพบกันใหม่นะขอขอบใจที่เข้ามาติดตามและก็รับชม แล้วคลิปนี้ก็สบายดี